เต็มไลฟ์สดนะครับ
สวัสดีคร
พัรุ่งนี้นะครับเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อย
บพี่น้องปองกกพี่น้องปองป่ายมื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพิ่น
หกสิบเจ็ดที่เดิม
เรียกเย่
ทางเพจ
โอ้
โอ้ย
ยเนาะโอ้
แล้วก็แก้วแล้วเดียว
ย ยังเย็กบัดนี้โอ้
ตัวแล้วอย่าทวงมันยังวะ
พี่น้องเอฟซีแฟนคลับที่เขามาเบิ่งมาชม
พี่ว่าพอกัน
โอ้ยเนาะ
นะครับขณะนี้เวลาสิบเจ็ด
ไม่ได้งอก
เออออกออก
นาฬิกานะครับใกล้จะ
โอ้เอาออกหาเว้ย
ออกออกโอ้ยเนาะ
เว้ยงอกจะไหนมันไม่แนวใส่หัว
มาใส่
ถือว่าวันนี้นะครับมาทักทาย
มาใส่
มาจะ
พี่น้องทั้งช่องทาง
ร้องเพลงครับ
บ่ดีบ่ดีกันบ่ดีต่อปอดิ
ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเด้อ
เออ
ยังตอบป่ะ
ครับผมบ่ได้ยินพนะพี่น้องว่า
โอ้ตะปู
แม่นบ่
โอ
เช็ควัน้ดูภาพเป็นยังไงเสียงเป็นยังไงพี่น้องเฮา
โอ้สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
พี่น้องเอฟซี
ชัดเจนไป
เออ
เรียกเอฟหวย
เสียงยังไม่มา
แต่ว่าเอฟผงไม่ใช่
โอ้ย
แสดงว่าเขาลอง
ไงไปไหน
ครับ
เพลงไป
ฮะ
พี่น้องวิตามินซี
ว่างันลองบ่มีเสียง
เออ
มิซี่ โดเรมี
ครับ
ฟาโซลาซีโด
โอ้
เป็นเป็นเกมสนุกนะครับ
นี่อัน
เกมสนุก
เขาหน้าหรือเปล่า
เช็ควันจูจี
อะไรครับ
ไปขี่มาหรือเปล่า
อันนี้เป็นการ
กินเรียบร้อยแล้ว
เออ
อันนี้
พาไปแน่สองพันหาน่ะ
เอาว่าโอ้ย
ไปประจำไหมเนี่ย
โอ้ยเนาะนี่ก็ได้
สองพันหาไปประจำไหมเนี่ย
เออ
เมารอบเพราะว่า
ไปยัง
จักแล้วท่าพระ
ไปล้างกันห้องน้ำเขาสิ
หน่อยลองไว้แล้ว
<laughs> ล้างตู้เย็น
เอาแกะเถินอย่าเขียนด้วย
โอ้ ยังพี่น้องยังอีกเนาะ
ปากจรวด
เขากับเขาได้แขว
บัดไป
เครื่องเสียงแขกหลอดพี่น้องมาเบิ่งดูคนว่าเสียมาเปลี่ยนเป็นแหลมใหม่มาสั่น
ดอก เอาแท็กซี่
โอ้
อืม
ครับ
โอ้เนาะ
เอา เอา
ว่ากันเลย
เอาเอาเหยียบไปให้เอา
โอ้ย
ซีดี
ดึง
ดึง
ไม่ยังสอง
โอ้ยทางคุณยิงยี
มาแล้วมาแล้วพี่น้องได้ยินไหมครับมา
เครื่องวันเดี๋ยวจะดึงนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลยครับมาไปนอดถ้ามากดหนึ่งนะครับกดหนึ่งรัวๆมา
เนี่ยเหยียบไปให้ละแกะแกะ
โอ้ไปเอาอุปกรณ์เนี่ยอยู่
ว่า
อยู่ดีละ
เครื่องเสียงคอจอ
โอ้มาแล้วครับเสียงเสียงก็จอ
ละครใบเสียงอยู่ใส่เสียง
โอ้ไม่เอาเสียมาดอกเอาแต่มีตัวมัน
ว่าหันคือมีเสียง
เอามายังเอาไม่ยัง
ว้าย
แม่ง
นี่
นี่แนวงัดไหม ถูกเอาผ้าเลย
บอ โอ้เป็นน้อง
โอ้
นี่พี่น้องโอ
สุดยอดเลยเครื่องเสียงคอจอ้ มันขาดติเท่า
ครับสุดยอดสุดยอด
ตอนไหน
ไหนบังดู
อ่าขออนุญาตแก้ไขในด้านระบบเสียงนะครับ
มีหอนระบบแก้ไข
ครับผม
ปากจรวด
รถธรรมดา ว่าหันนี้ดังวันนี้เสียบไม่ไม่ตอนนี้
เป็นเบิดสองตู้เลยติ
รับสับ
มันสิเปลี่ยนอันเดียวได้บ่ยกมายังสั่นสองใบนั่นใบหนึ่ง
บ่ผ่านเลยบ่จังบ่ขนาดนี้ เครื่องเสียงขนาดนี้บ่จัง
ว่ามันตู้มอนิเตอร์เว้ย
โอ้
เช็คเสียงกัน
อ้าวตัว
ได้ยินสองคำคนไป
ใส่ติ่งลิงนี่ตัวทางใน
ธรรมดาธรรมดา
เขาวะเขาเขาล่องวะ
ทดสอบเสียง
ฮะ
เขาไปบ้างวะ
อยู่
เข้าไปเบิ่ง มุนเข้าไป
เอา
มีห้างตัวบ่อยู่นั่น
นี่เสียงเสียงไม่มีเสียงไม่มี เสียงไม่มี เสียงเสียงอยู่ไหนเสียง
มีแต่ผ้าอยู่นี่มีแต่ผ้าเอาบ่นี่
มีแต่โม่
มีแต่ผ้า
นี่แหละพี่น้องเบิดบ้านแพงมีแต่เคียงเสียงเล่าได้ครับ
นี่บ่บูดอันไหมนี่บ่
ที่เข้าไปในบ้านนี่ดัง
ฮะ
ประมาณนั้นนะครับ
อันไหมบ่นี่
เช็ค
มันใส่กันได้บ่ล่ะเท่า
อ่ามาแล้วมาแล้ว
คนละรุ่นวะ
ไผมาใส่
เสียง
ฮะ
ก็บ่จัง
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
เอ๊ะอ๋ออ๋อ
เสียงมาแล้ววะ
อ๋อ
โอ
โอ้คนอยู่ฟังคุณบอกซ่อม
้ สุดยอดครับ
โอ้ยมันคนละเรื่องเลยสิใส่จังไดก็มันวะ
เออ
มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับ
จอสองหูที่
ทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟซีแฟนคลับอีกรอบหนึ่งนะครับ
จอสองหูเอาหอยไว้ก็ได้ เอาลาวลวดเอาหอย
สู้สุขเด้อทางช่องพยาบาลสาย
เคียงเสียงนะครับ ดังดี
เพชรลำเพลิน Official ครับ
เห็นเอารถ เออเห็นเอารถของมึงดอก
เมื่อนี้มาพอกันกับบรรยากาศช่วงเวลาขณะนี้
เออ ตามันอยู่ในตาเนี่ย
โอ้
ครับ สิบเจ็ดนาฬิกา
ก็สีใส่ตาอยู่ในตาเนี่ยสิ
โดยประมาณของวันนี้วันที่ หก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นี่ครับ
นี่ตัวหกร้อยนี่หรอ
พบกับสองเซียวสายจวดพร้อมกับออแม็กกี้
ฮะ ตัวละหกร้อย
มือคีย์บอร์ดสาย
ตู้กูนะกูขายไปแต่ที่ไหนเนี่ยก็จะนำบ้าน
ในการแห่งบอแมน
ไว้นี่ก็ใครเนาะลืมขึ้นว่า
บ่ธรรมดาเด้ครับ
บอแมน
อี
เราพก
มันผีเด้อครับ
หยังอีหยังบ่ธรรมดาอีหยังอีกบ่เนี่ย
เราพกหอดไก่น้อย
อีหยังไกหน่อย
โอ้ยเอาเป็นได้ในภาพเสียงชัดเจนบอ
ของขัง
ฮะ
พี่น้อง
ของขัง
นะครับก่อนอื่นขอ
อีหยังของขัง
ไก่น้อยไหม
คนละไลค์คนละแชร์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่น้องขอคนละไลค์คนละแชร์
มานี่ดูบด
มีอย่างคนนี้ มา
อีหยังมาเล่นอีหยังมัน
ทักทายพี่น้องก่อนวันไหลหนึ่งวันครับ
อีหยังของขัง
เชิญชวนพี่น้อง
ฮะ
อีหยังของขังไกหน่อย
อ้าวผู้ใหญ่บ้านสาย
หอยหอยอยู่ควายแล้วดิ
โอ้ย
จวดอยากทราบว่าลองเพลงภายในเวลาหนึ่งถึงสองชั่วโมงนี้ที่มีพี่น้องเหมา
เอาของขังไหม
เพิ่นคำสิเว้าพี่น้องเลย
บัตรให้บ่ บัตรเท่าไหร่ครับบัตรหนึ่งร้อย
ไก่ ไก่น้อยไหม
สิบเก้าคะแนนหนึ่งร้อยสิบเก้า
โอ้ยเด้อ
มุกอีหยังว่ามุก
คะแนนเอาพี่น้อง
ไปบ่ได้เลยมุกเนี่ย
สองเซียวพร้อมด้วยอาจารย์เมกกี้คีย์บอร์ดไซส์นี่หนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะได้บัตร
ทีมงานก็กำลังแต่งหน้าแต่ง
นี่
จักใบ
ตากันอยู่พี่
ครับทีม
เอาพี่
น้องตอนนี้
งาน
น้องให้อีกแล้วเสียง
นะครับเพิ่นสิพากัน
หายอีกแล้วบ่โอ้ย
ถ่ายโปสเตอร์นะครับแต่ว่าแขกหลอดเพิ่นเอาตู้เครื่องเสียงเข้ามาสิมาเปลี่ยนดอกแหลมว่าซั่น
มาไปครับ มาไป บอก มาเสียจับเลย
ครับ
ก็เลยนั่งเบิ่งนำเพิ่นนี่พี่น้องนะครับบ่ได้พ้อกันโดน
ตัวนี้
ก็แต่เห็นหน้าเห็นตา
หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทพี่น้อง หนึ่งชั่วโมงมาเบิ่งว่าสิได้จักใบ
ถ้าพุ่นก็กำลังไล่ขายบัตรกันอยู่พุ่น
ลอยลอย
สองเสียพุ่น
มีไก่หน่อยวะเนี่ย
อาจารย์เมื่อกี้คิดว่าได้จัก
ฮะ
ไก่หน่อยมีวะ
ใบครับ อ่าคิดว่าจะได้อยู่
มีแต่เอื้องเอาบ่นี่
ไม่ได้เป็น
ประมาณ
นี่เอื้องไข่นี่
สองใบ
โอ้ยเด้อ
สามคนสองใบเนี่ยนะ
ทางปุ่นกำลัง
อันนี้เขาออกแบบไปไปสักก่อนนะครับ
จวดกันอยู่พี่น้องนะครับ
นะครับโอ้ เสียงจะเลยจะมาหายดีแท้ อันผู้ใดฟังอยู่หั่น กล้าออกบ่
บางไดเนาะครับโอ้ทางปุ่น
แจกคนอาจารย์เมื่อกี้มีว่า
นี่ครับพี่น้อง โอ้นะครับกับบรรยากาศ รอบๆบริเวณสำนักงานนะครับพี่น้อง นี่ โอ้
เอาหยังไม่มีหยัง
เอาไว้หัน ฮะ
ว่าเอาหยัง
แจกโคนเนี่ยแจกสองหัวน่ะ แจกโคนสองทาง
โอ้แจกพ่นเอา
มาเลย เสียงแตกวะ ฮัลโหลครับสวัสดีครับมาไปครับมาไปครับ
ครับตู้
มันกระซิบลวงที่เราบอ
โอ้ บ่ธรรมดา
เอา ของ
นะครับพี่น้องนี่ครับ
อาจารย์เมื่อกี้ เสียดายที่
ตู้ลำโพง
ลำโพงบอกว่า มันแจกโคนแม่หัวแหลมแม่หัวจังหวัดแจกโคนเนาะ โอ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวเพิ่นว่า มาแล้วครับ
ครับกับบรรยากาศรอบๆบริเวณสำนักงานเพชรลำพูนครับพี่น้องครับ
มาแล้ว เอาพี่น้องครับ โอเคแล้วเนาะ
โอ้ย
ที่พูดแล้วตามตอนนี้
ไก่หน่อยไหมเนี่ย
พอยังพ้นไปแจ้งเกียรติกระดาษ
อุปกรณ์เพิ่น
เนี่ย
คน เอายังมือ
นี่กูนี่นะ
เอาทักทายสบายดีพี่น้องนะครับสู้ผู้สุคนเด้อ
ยูทูบเบอร์ไปจะไปหายแห้งนั่นแล่นเข้าป่าได้หรอ
นะครับวันนี้
ไปกูเด้อ
มีเวลาอยู่ชั่วโมงหนึ่งครับที่แรกว่าสี่สามชั่วโมง
บ่บ่ธรรมดาครับเราอั่น
พอดี
อ่าบ่ธรรมดาอีกแล้ว
นะครับเวลามันล่วงเลย
เราหั่นไก่น้อยครับ
อ่านเอาอีกแล้ว
เราพกไก่น้อยมา
เออพ่อดอกคืออันนี้ดอก
เข้าจะได้เตรียมความพร้อม ก่อนที่จะ
อยู่คุยหน่อย
ในตอนนี้
โอ้นี่ครับ
คือซ้อมดนตรีอยู่ทางคุณส่วนหนึ่งกำลังแต่งหน้าที่จะมีการถ่ายโปสเตอร์นะครับสำหรับมื้อนี้กัน ครับนะครับที่ผู้บริหารกับมาทักทายพี่น้อง ผมสองเซียวใส่จวดกับของแม็กกี้ฟรีสไตล์นะครับ เป็นยังไงครับได้ไปเนาะ ครับเสียงว่าแล้วบัดนี้เสียงว่าแล้ว เสียงดีบ่
เสียงดีครับ
แม่นแม่นพอวือพอวือยางมาก
ครับ ครับลำโพงโอ้ย
ตัดเลย
พอยังเวอร์ยังนั่นเหยียบกระดานแป้นเลยเพื่อ
ยึดไว้สองอัน
จังสั่นแล้ว
ตัวนั้นก็ยึดไว้อันนึง
แต่จังหวะ
เราอยู่ซื่อๆเขาก็ต้องเตือนใจเรา
โอ้
ใส่หลังนอนเก่ามัน
ครับ ไทยบัณฑิต
เอาพี่น้อง
พูดพูดนอนเก่ามัน
ยอดเอาถือว่า
สุดยอดครับพี่น้อง
ยอดไปมาเด้อ รายการหยอดตู้เฮงครับเออมื้อนี้จริง ๆ แล้วบ่เคยปักหมุดตะเกียในผู้ใดผู้ปักหมุด เออ นะครับเพราะว่ามาคุยกันกับพอแม็กกี้กับอ่าเซียวผู้ใหญ่บ้านสายจด มือแรงยังมีกิจกรรมหลายกิจกรรมแต่ว่ารอบดึกนะครับทีมงานว่าเขาอยากกินซอยจุ
โอ้ โหเราสุดยอดนะครับ
ทีมงานอยากกินต้มไก่
ไทยบัณฑิต นะครับพี่น้อง
จับไปเพิ่นได้ที่ละ
ใส่ใบ ใบอ่อน ใบมะขามอ่อน
ตรงงูว่าละเท่า
อ่า โดนละเด้ เออ พี่น้อง แรงคนละ ขัดจูหูจิตใจบ่บ่มากไม่ครับ
เออ
นะครับจริงๆแล้วผมว่าจะ
ให้คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อครับพี่น้องจังมาพบพ้อกันในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับ
ปิด นะครับ เพิ่นสามคนนี่ล่ะ เออ บ่เอาแพงนี่บัตร
ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีคร
เออับ่เอา
บ ยังเยก
เออเอาแค่ห้าบาทบ่หลาย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับจังมาพบพ้อกันในคลิปต่อไปครับ
ห้าบาทสมมติว่าห้าบาทพันคน คูณเข้าไปที่บัตร